ไปต่อครับ
อ้าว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 
วันนี้เราชนะ3แพ้2ปะ ไกลงี้ <laughs> กูเจอครบเลย
บ้านเรา
กูเจอครบเลย top เซิร์ฟ โอ้โหน้องเอ้ย
โอ้โดนปั่นไอ้เหี้ยเอ้ยมันก็เหลือหนึ่งสองตัวหน้าบ้านเรา
กูเจอครบเลย
เห็นแล้วครับดินนึง
คนได้เลย
โอ้มาถึงโดนหัก80 ล้านเหมือนกันเป๊ะไอ้เหี้ย
กลับมาปั่น
ตาฉันแล้ว
ภาพเดิมๆภาพกีฬามันๆครับอย่างนี้
ไพ่แตก
โอ้ยไม่ตายเฮ้ยเอ้ย
7
อุ้ยแต่เหมือนกายมัน
เลือกพื้นที่
แพงกว่าผมปะ
บ้านแม่งเลย
ที่ต้องการได้เลย
แดดดี้คิมยังหัก70กายหงิดหัก 80
ไม่ออกเว้ย
โดดเข้ามา
เอาแล้วจะล่อลายล่างกูแล้ว
6
เหลือ
5
ได้2นี่คืออันตรายแล้วครับ
ตาฉันแล้ว
เพราะว่าเขามีโซฟีเบิ้ล12ไปโอ้โห
11
เป็นบินเหรอ
เลือกประเภทที่จะใช้เลยได้เลย
เลือกบล็อกที่ต้องการ
ได้ตังค์ตาละแสนถ้าชนะ
7สุดยอด
สวยเรามีตังค์
เมืองถูกซื้อต่อไปแล้ว
ไม่2ก็4
ต้องการได้เลย
อย่างนี้สวย
แล้ว double 2
11ลงการ์ด
11
อืมเห็นละ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
2 4 6 8
เกิดวันเนี่ยเคาน์เตอร์ไซด์บ้าไปแล้ว
ที่เรื่องอย่างนี้เพราะว่าเผื่อเขาแบบจะเล่นเด้งนะ
9
รอบหน้าน่าจะเป็นทีของเขาละ
ตาฉันแล้ว
นะครับแต่ผมต้องวนนี่ก่อนครับ
เฮ้ยมันบักพี่เอ้ย
ตังผมไม่มีไงเดี๋ยวโดนเขาขโมยแล้วเราต้องกู้มาขาย
กูจะตาย ไว้ทำไมเลื่อนรถ
นะครับเผื่อเขาขโมยเราได้60 ล้าน
โอ้โห
แล้วได้การ์ดอะไรไหมได้อัพแลนด์มาร์ค
มีสี่คนนะประเด็นนะ
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
ขออัพ อันนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมไม่ค่อยดีว่ะ ขอให้อันนี้เป็นโอเค
โอ้โหมา
ถ้าไม่มีเบิ้ลเลยสบายนี่คือกายตัวกายมันไม่ได้เดินเบิ้ลเลยนะเว้ย
แต่มันก็เกิดมาอีก
วันนี้เจอ top เซิร์ฟหมดเลยนะครับ วันนี้เราเจอ
Double 6
top เซิร์ฟหมดเลยแต่กายมันจะเอาชนะผมเลนล่างนะครับ
อุ้ยที่แม่งแรงจัดเลยว่ะ
โอ้โห
เต็มใบเลยเหรอน้อง
ไอตัวบาร์ก็มาปิดหลังอีก
แล้วงี้กูจะไปขโมยซื้อยังไงเนี่ยตัดกันทุกอย่างไม่กะให้ได้เกิด
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเขามีโซฟีใช่ไหม ผมน่าจะแพ้แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ทำแบบนี้ต้องทำครับ ต้องบล็อกอันนี้ไว้ก่อน
เลือกบล็อกที่จะติดตั้งฟองสบู่เลย
บล็อกนี่ไม่ได้ก็บล็อกนี่ไปก่อนแล้วกันผมลืมผมพลาดว่ะ
ค่าทง เรื่องของฝั่งโน้นโหฝั่งโน้น
เบิ้ล เบิ้ล
8 สร้างแลนด์มาร์ค
ตังไม่มีเลยครับคุณผู้ชม
7
แล้วก็เอานี่เราสู้ได้แค่ทางนี้ทางเดียวแหละเราสู้ทางอื่นไม่ได้ครับ
สุดยอด โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้วอ่ะ ตาฉันแล้ว
อาจจะต้องเป็น ยังไงต้องไอ้นี่ก่อนวะ ตัดก่อนครับตัดลายล่างก่อน
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ถ้าเขาไปลงขอซื้อต่ออาคารผมจะลำบาก เพราะฉะนั้นต้องซื้อหลังนี้เลย
กระโดด2ไม่นะ
ถ้าเขาไปลงการ์ดแล้วเขาแบบได้แบบซื้อต่ออาคารอ่ะผมเล่นยากไง
ต่อสำเร็จ
ต้องตัดแบบนี้ครับ
Double 12
เนี่ยมันไม่มีถ้ามีตังค์อะผมไปเล่นลายซ้ายได้แล้วเว้ยแต่ว่าตังค์ผมไม่มี เล่นเหมือนกันเลย top serve ก็คือตัวกายตัวพี่คิมตัวอะไรอย่างเงี้ยคือจะเล่นแบบมาถึงตัดเงิน
Double 12
เนี่ยลายขวาต่อละทีนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยอมก็ได้ ไป ไอ้ถ้ากูนี่เท่าไหร่วะ 4K นี่เท่าไหร่ 4,000 เองเหรอ 4K นี่ 4,000 หรือเปล่าวะ 4,000 เอง
ไม่นะ กระโดด4
รอละโซฟีรอบินขวาบนละ สิ่งที่กูต้องเล่นคือยังไง
เลือกการ์ดที่ต้องการได้เลย
8 เบิ้ลไปก่อน เบิ้ลแล้วก็
Double 8ฉันแล้ว
ไม่ได้เล่นเลยครับ ของก็ไม่ได้ทำแบบมันเป็นช่วงที่แบบว่า กำลังเปลี่ยนผ่านอะตอนเนี้ย
เลือกบล็อกที่จะติดตั้งฟองตาฉันแล้ว
หยุดพวกแบบว่า ไอ้พวกนี้หมดเลยอะ
5
ไม่มีตังค์ ไอ้เหี้ยกูสู้มึงสุดใจอะ ตอนนี้กูสู้มึงสุดใจอะ
พี่คือพี่
Double 2
แล้วพอรูนอันใหม่มาถ้ามันไม่ลง
กระโดด 10
เฮ้ยมันแจกตังค์แล้ววะ
เซ็ง
ตาฉันแล้ว
เฮียใจดีซะด้วยไปตึงอีกแล้วแจกตังค์
จะส่งให้สมุดสีแดงมาสเตอร์เนี่ยคิดหนักเลย
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
เราต้องขโมยครับ
เลือกเมืองที่จะโจม้ตีได้เลย
ไอ ส่ง มาก่อนเราจะได้เอา
ก็นั่นน่ะเนี่ยกำลังคิดอยู่เนี่ยแม่งแล้วที่แบบ
ใช่อย่า
ตาฉันแล้ว
เพิ่งส่งอย่าเพิ่งส่ง
เออ
นั่นแหละก็ตอนเนี้ยส่งครบหมดแล้วหนังสืออะแล้วก็รอก่อน
3
เมื่อกี้ถ้าเรามี 8 อ่ะจะดีมาก
ถ้าอาหารส่งเดี๋ยวค่อยยอมเสีย ของพวกหนังสือดีๆโหจริง
เราไม่มี8 มันเอาไปไหนวะ
เทสดิ
สุดยอด
มันดูตึงวะ
เฮีย
โอ้เมืองถูกซื้อต่อไปแล้ว
ไม่เอาเดี๋ยว
6
โอ้ยเฮียกูสู้มันยังไงวะ
ตาฉันแล้ว
ไอ้เฮีย เราจะสู้มันยังไงวะ เฮ้ย
เลือกสินค้าที่จะซื้อได้เลย
นี่เลย ไม่ให้ขโมย
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว 9
โอเค
Double 12
ยังจะได้อีกมันยังจะมาสร้างอีก ขโมยกูอีก เรียบร้อย แพ้ ไอ้เฮียคอมโบมันแบบว่า ไปสู้ยังไงอ่ะไอ้เฮียอ้าวขอ rematch มันน่าจะแบบว่าอยากจะแบบว่าขอชนะขาดๆอ่ะเพราะว่าเกสจริงๆอ่ะมันต้องชนะผมตั้งแต่แรกแล้วเว้ยแต่ว่ามันเดินไม่ดีครับจริงๆตัวนี้คือ tier เดียวกับตัวพี่คิมนะผมยังไม่รู้เลยว่าถ้าตัวไอ้กายเนี่ยมันเล่นพร้อมพี่คิมอาจจะที่หนึ่งได้เหมือนกันนะ มีสิทธิ์นะคนดู
Double 12 10
คือพอเจออย่างเงี้ยเวลาเราเดินต่อให้เราเดินเดินเบิ้ลเยอะๆครับเราก็ชนะเขาไม่ได้เพราะว่าเราสร้างบ้านใช่ปะแต่เราก็จะไม่มีตังค์
Double 4
up landmark เราจะไม่มีตังค์ up อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าเรา up เดี๋ยวเขาจะใช้นี่ล้มละลายเราอีกขโมยเงินเราอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันเล่นยาก
9
เอ๊ะ โอ้โห ตึงๆเลยดิน้อง
Double 4
ถ้าให้ดีควรจะเอาการ์ดดีกว่าเผื่อได้อะไรดี
5
ๆสวย
เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
2 4 6 8 10จริงๆถ้าสร้างนี่แล้ว11อ่ะคือได้ชัวร์แต่ว่า
Double 4
ผมลุ้นเบิ้ลครับเผื่อได้เบิ้ล10 12อ่ะคือได้หมด เนี่ยเดี๋ยวมันเบิ้ลอีก
Double 4
เนี่ย แล้วเดี๋ยวขโมยเงินกูละ น่าจะขโมยละ นี่ แล้วกูก็ต้องกู้อีกเหมือนเดิม แล้วขโมยทีละ 60M มึงดูมันเล่นไอ้เหี้ย มึงดูมันเล่นไอ้เหี้ยถ้าการ์ดมาพอกันกูบอกเลยกูตบได้ไอ้เหี้ยพวกเนี้ยมันไม่ไหวอะดิ ไอ้เหี้ย
ที่ต้อง
ร้องไห้
ตาฉันแล้ว
การ์ดห่างเกิน ใช่ครับใช่คือการ์ดมันต้อง tier เดียวกันเว้ย
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 6เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย
เดี๋ยวดูได้มั้งเดี๋ยวดูให้เริ่มต้นลดเงินฝ่ายตรงข้าม900คือมากสุด
Double 12
90M นะคือมากสุด90 ล้าน เนี่ยลดเงินฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคือแบบ the best อะ
Double 4
แต่เดี๋ยวว่าเล่นให้ดูไงผมเล่นให้ดูว่าแบบเวลาเจอพวกเนี้ยมันเป็นยังไง
7
8
8เลือกพื้นที่ที่ต้องการได้เลย สร้างแลนด์มาร์ค
เอามันสร้างแลนด์มาร์คฟรีนี่หว่าเวลาลงการ์ดผมลืม
9ตาฉันแล้ว
มันจะขโมยเงินกูอีกแล้วนี่กูจะแพ้ละ มันขโมยเงินกูอีกรอบก็คือแพ้อ่ะผมปล่อยแพ้ดีกว่า
เลือกบล็อกที่จะติดตั้งฟองสบู่เลย
ตาฉันแล้ว
ไป
11
แจกแต้มน้องไปด้วยไอ้เหี้ยต่อให้ไม่แจกก็แพ้ไอ้สัตว์มันสู้ไม่ได้ครับเริ่มมาเตือนต่างกันเป็นร้อยล้านอย่างเงี้ยคืออยากรู้ว่าเวลากายเจอพี่คิมเนี่ยตัวไอ้กายกับตัวพี่คิมเนี่ยเวลาเจอกันอ่ะมันหักเงินยังไงวะหรือว่ามันนับกับมันนับจากคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะคนที่ทอยเต่าชนะเพราะถ้าเกิดว่าเริ่มมาได้หักเงินก่อนมันได้เปรียบอยู่แล้วเว้ยมาหักพ่อมึง80 ล้าน70 ล้านไม่ต้องเล่น